ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ โตโยต้า วีโก้นะครับ ตัวนี้ มาเปลี่ยนล้อร้านเรานะครับ ก็ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับว่าเราเปลี่ยนล้ออะไรแล้วกว้างขนาดเท่าไหร่สเปคล้อสเปคยางขนาดเท่าไหร่ไปชมครับ
In the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know.
ก็ครับตัวนี้นะ ครับ รถวีโก้คันนี้ก็ได้มาเปลี่ยนล้อร้านเรานะครับตัวนี้เป็นล้อ เอ็น ห้า เอส อี หกรูนะครับ ล้อด้านหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ด้านหลังกว้าง สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวนี้ลูกค้านะครับเปลี่ยนแค่ล้อนะครับผมเปลี่ยนแค่ล้อยางเดิมยางตัวนี้จะเป็นยางสไตล์ยีราฟแคระนะครับผม สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ Nitto สี่สองศูนย์ Japan ครับโอ้อย่างรอเลยครับคู่กับล้อ เอ็น ห้า นี่เข้ากันมากเลยครับ อวบอ้วนๆเลยฮะ ย้ำนะครับคันนี้เป็นสไตล์ยีราฟแคระนะครับตัวสูงทำจัดทรงมานะครับ ก็เบื้องต้นสอบถามพี่เขานะว่าคันนี้ก็โหลดหน้าสี่นิ้วนะครับหลังสามนิ้วนะครับ โหลดหน้าสี่หลังสามนะครับคันนี้ก็สไตล์หน้าเชิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายคลีนนะครับตัวนี้ วีโก้ด้วย ก็ ดูจากภายนอกก็คลีนๆนะครับเหมือนจะเดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวล้อก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในแล้วก็ชมห้องเครื่องด้านนี้นิดหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับหืมอย่างอย่างกว้างนะครับด้านหลังนะ เอ็น ห้า เอ็น ห้า เอส อี นะครับตัวนี้ Performing ครับ Performing ครับหกรู กว้างสิบเอ็ดนะครับบอกไว้เลยครับกว้างสิบเอ็ดนิ้วนะครับ เงาตาแตกนะฮะกว้างสิบเอ็ดนิ้วออฟลึกๆเลยครับเดี๋ยวลึกขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเอานิ้วทาบให้ดูนะครับ โอ้โห ฝ่ามือนึงเลยฮะฝ่ามือนึงยังลึกกว่าครับ ยังลึกกว่าฝ่ามือนึงผมอีกฮะ ที่เขาชอบทางๆนะครับ ที่เขาชอบทางๆ พามาชมนะครับ ก็ล้นพอสมควรนะครับ สไตล์คันนี้สวยมากครับแต่งแบบเดิมๆคลีนๆนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ ด้านในก็จะดูเรียบๆนะครับด้านในนะรถเน้นใช้งานครับรถเน้นใช้งานครับ เรียบๆครับ ก็มีสมาร์ทเกจ วัดบูธดิฟฟี่นะครับ ตัวนี้เครื่องจุดห้านะครับ เครื่องเสียงพอมีครับเครื่องเสียงพอฟัง รถสวยมากนะครับบอกเลยรถสวยมากนะครับดูแลรถเป็นอย่างดีครับพี่ เจ้าของรถดูแลอย่างดีนะครับเช็ดทุกวันครับ รถ เจ็ดแปดปีนะฮะอย่างสวยเลยครับ อ่าครับก็เดี๋ยวจะมาพามาชมห้องเครื่องนิดหน่อยครับ เจ้าของก็ แอบซิ่งอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้จะมารีวิวนะครับ อันนี้ห้องเครื่องนะครับตอนนี้เป็นวีโก้ สองจุดห้า ครับ เครื่อง สองจุดห้า ครับ ตอนนี้เราทำการ เปลี่ยนอินเตอร์นะเปลี่ยนอินเตอร์นะครับ เปลี่ยนอินเตอร์เดินอินเตอร์ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบ ตอนนี้เป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ ก็ไส้ในเครื่อง สามพัน ครับ เปลี่ยนเครื่อง สามพัน แล้วก็ remap กล่องพ่วงด้วยนะครับ ก็สุดในรุ่นเหมือนกันครับคันนี้เสียงหวานมากเลยครับ เสียงเทอร์โบเสียงหวานมากเลยครับ ก็ตอนนี้กล่องพ่วง มาดูครับของ อะไรเอ่ย นี่เป็นกล่องพ่วง
You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you,
อย่างเด่นเลยครับ ก็ หลักๆก็ดูเรียบๆครับ สวยงามลงตัวครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านท่านใดนะครับที่สนใจแม็กยางนะครับ ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไปด้วยนะครับ ก็แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกด subscribe ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆ ทางร้านเราจะเอามารีวิวให้ทุกๆท่านชม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมครับ สวัสดีครับ
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.